สวัสดีครับพบกับช่อง TOK Channel อีกแล้วนะครับผม วันนี้จะพามาดูตัวเจ้าปัญหานะครับผม ที่พี่ๆน้าๆท่านไหนนะครับผมมีอาการเหมือนรถผมนะครับผมก็คือ อาการก็คือครับผม รถวิ่งออกซ้ายนะผมปล่อยมือวิ่งทางตรงนะผม ปล่อยมือทางตรงรถมันชอบวิ่งออกซ้ายอยู่ตลอดเวลานะผม หรือเราขับไกลๆจับมือเดียวอย่างเงี้ยครับรถรถมันชอบดึงออกซ้ายตลอดเวลานะผม อ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวเจ้าปัญหาผมตัวเจ้าปัญหาก็คือตัวนี้ครับผมนี่คู่นี้เลยนะผมปกติจะมีสี่ตัวนะผมอันนี้ผมเอามาให้ดู สองตัวก่อนนะผมก็คือตัวนี้เลยครับผม ตัวนี้หลายท่านอาจจะไม่รู้นะผมก็คือตัวนี้ก็คือ เป็นบูช ปีกนกนะผม เป็นบูชปีกนกบนนะผม ตัวนี้คือตัวเจ้าปัญหาครับผมทำให้รถวิ่งออกซ้าย นี่ครับผม ดูยังไงครับผมก็คือตัวนี้ อ่า มัน อายุการใช้งานมันนานนะผมตอนนี้ก็ประมาณ สิบสี่ ปีได้แล้วแล้วนะครับผมอายุการใช้งานมันเสื่อมสภาพนะครับผม ตัวนี้เป็นบูชบูชปีกนกนะครับเป็นบูชปีกนกบนนะผมตัวนี้เป็นบูชเหล็ก ข้างนอกเป็นเหล็กแต่ข้างในเป็นพลาสติกแข็งนะผมเป็นยางแข็งนะผม ดูอาการเสื่อมสภาพครับผม เป็นแตกข้างแตกหมดแล้วครับผมข้างใน เห็นไหมครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสครับ ข้างในแตกหมดแล้วนะครับผมสองตัวครับผม ให้ดูสภาพครับผมแตก แตกข้างในแตกหมดแล้วนะครับผม อาการครับผมทำให้ รถวิ่งออกซ้ายนะผมขนาดผมไป ตั้งศูนย์ถ่วงล้อมานะผมหลายที่นะผมไปสลับยางมาแล้ว มันก็ยังมีอาการวิ่งออกซ้ายตลอดเวลานะผมทำให้ขับแล้วมัน มันรำคาญมันกวนใจตลอดเวลานะผม นี่ก็คือบูชปีกนกครับผม ตัวเจ้าปัญหาทำให้รถ อ่าเดี๋ยวบอกก่อนนะผมตัวนี้เป็นรถ Isuzu d-max นะผมตัวสูงนะผม ของผมเป็นตัว torsion bar นะผมผมจะมาเดี๋ยวจะพาดูตรงที่ผมเปลี่ยนมานะผมก็คือจุดที่ผมเปลี่ยนมานะครับผม บูชปีกนก ก็คือจุดนี้นะครับผมเป็น อันนี้เป็นปีกนกบนนะครับผมนี่ หนึ่งจุดนะครับผมแล้วก็สองจุดนะครับผม ไอ้ข้างหนึ่งจะมีอยู่สองตัวนะครับผมบูชสองตัวแต่ผมเปลี่ยนมาสองข้าง ซ้ายขวานะครับผมฝั่งขวาผมก็เปลี่ยนมาละนี่ฝั่งซ้ายเปลี่ยนมาคู่ ไอเปลี่ยนซ้ายขวานะผมห้ามเปลี่ยนข้างเดียวนะผมถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนสองข้างครับผมถึงจะจบ เปลี่ยนเสร็จก็ให้เขาตั้งศูนย์ถ่วงล้อครับผมให้เรียบร้อย ก็คืออาการก็คือ ลูกยางมันแตกนะผมลูกยางบูชตัวนี้มันเสื่อมสภาพมันนานอ่า แล้วหลังจากที่ผมไปเปลี่ยนมาเรียบร้อยครับผมอาการ วิ่งดีขึ้นนะผม วิ่งทางตรงทางเรียบปกติวิ่งทางไกลนะผม ไม่มีไม่มีวิ่งออกซ้ายเลยผม วิ่งปล่อยมือพวงมาลัยนะผม ตรงเหมือนรถเหมือนรถออกมาใหม่นะผม เหมือนรถป้ายแดงนะผม อาการวิ่งดีแล้วผม หายจากที่วิ่งออกซ้ายดึงซ้ายอย่างเงี้ย อาการน่ารำคาญก็คือหายหมดเลยนะผม ก็คือดีมากเลยผมหลังจากที่เปลี่ยนบูชปีกนกบนมาตัวนี้นะผม ก็คือรถผมอ่ะ คือไปทำช่วงล่างมาหมดแล้วนะผม อาจจะไม่หมดนะผม ช่วงล่างทำมาหมดทุกอย่าง อ่า แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนบูชปีกนกบนนะผม อ่า ซ้ายขวาเลยผมไม่ผมไม่ได้เปลี่ยน ผมเปลี่ยนเฉพาะช่วงล่างพวก อ่า ลูกหมากคันชงคันชัก ลูกหมากปีกนกบนล่างนะผม ผมเปลี่ยนมาหมดแล้ว แต่ลูกหมากปีกนกผมปีกนก ผมไม่ได้เปลี่ยนมานะผม เผื่อพี่ๆน้าๆท่านไหนที่มีอาการรถ วิ่งออกซ้าย วิ่งดึงซ้ายเหมือนรถผมนะผม ให้ไปดู บูชปีกนกบนนะผม หรือท่านไหนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนมานะผม หรือรถที่ อายุการใช้งาน สิบ กว่าปีขึ้นนะ เหมือนรถผมเนี่ยสิบ สองพันสิบ ก็คือตอนนี้ สิบห้า ปีแล้วผม อาการก็คือมัน มันแตกมันเสื่อมสภาพแล้วนะผม ให้ ไปเปลี่ยนได้เลยนะครับผม ก็คือจุดนี้ผมทำให้รถ วิ่ง แล้วชอบกินซ้ายนะครับ ดึงซ้ายตลอดเวลานะครับผม อืม อาการเสื่อมสภาพนะครับผม มันเสื่อมสภาพเปลี่ยนใหม่สบายใจครับผม อ่า อาการรถผมจะหนักไปที่ อ่า ฝั่งซ้ายเยอะนะครับผม ล้อซ้ายเยอะก็คือ ผมชอบวิ่งไหลทาง ชอบวิ่งซ้ายนะครับผม ก็คือบางทีขวามันติดผมก็วิ่งซ้าย แล้ว แล้วเลนซ้ายสุดนะครับผม สังเกตง่ายๆคือหลุมมันเยอะครับผม หลายคนนี่จะไม่ค่อยชอบวิ่งซ้ายเพราะว่าหลุมมันเยอะ ผมชอบวิ่งซ้ายเพราะว่ารถผมยางมันใหญ่ <laughs> ผมไม่ค่อยกลัววิ่งซ้ายแล้วมันมันเป็นหนักที่ล้อซ้ายเยอะ เพราะว่าหลุมริมซ้ายมันจะเยอะ สังเกตรถบรรทุกอ่ะมันชอบรถบรรทุกเขาจะให้วิ่งซ้ายไหมหลุมมันก็เลยเยอะ ผมไปวิ่งซ้ายเยอะ แล้วไปตกหลุมเยอะๆทำให้บูชปีกนกตัวนี้มันมันแตกนะผม แล้วก็อายุการใช้งานมันก็นานด้วยนะผม อืม ก็เลยมีปัญหาก็เลยไปเปลี่ยนบูชตัวนี้มานะครับผม เผื่อพี่ๆน้าๆท่านไหนมีอาการเหมือนรถผมนะผม ให้ไปเช็คดูได้นะผมก็คือ บูชปีกนกบนนะผม อ่า สุดท้ายแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดถูกใจ กดติดตามด้วยนะครับผมเผื่อไม่พลาดคลิปในวันหน้าครับสวัสดีครับผม